DJ Nansuya.
ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับราชา Free Fire นะ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปตอนหนึ่งในเกมกันเลยนะครับ ไปเลย เป้ง
Okay.
แต่กูจะเป็นราชา Free Fire นะ กูเริ่มกูจะเป็นราชา ราชา แตก แตกไปดิครับ จะโม้หรอก เราก็โหดที่สุด เราก็โหด
First blood.
เจ็บหนักนะ เจ็บหนักนะ จัดการดิ
Double kill.
เฮ้ย ลัดกู คลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย